มันจะกินหรือเปล่าวะ มานี่เร็วมานี่เร็วปีบาร่าปีบาร่าปีบาร่า คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า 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 อุ้ย ตัวจริงทำไมมันเป็นหน้าตาแบบนี้เนี่ย
น้องลืมโกนหนวด
น้อง น้องไม่เอานะลูกน้อง น้องน้อง น้องกินลงไปลูกโอ้ยแปรงฟันบ้างหรือเปล่าเนี่ย พี่ครับผมสามารถถ่ายรูปกับมันยังไงได้ ได้รูปแบบขี่หลังไม่ได้ปะ
ใจเย็น
ไม่ได้เหรอเดี๋ยวจะบอกให้ช้างขี่หลัง
โอ้โหใจเย็นนี่
ขี่ลงไปลูกขี่ลงไป โอ้ย นี่เหลือตัวละ150,000เนี่ยฮะ
อย่าว่าจะเลี้ยงนะครับ
ไม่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 
เอาไปเลี้ยงไว้หลังบ้านนะ
ไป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  แคปก่อน
ที่หมูป่านี่เนาะ
เปิดประตูเองด้วย
มันจัดอยู่ในตระกูล
ฮะ
เปิด
เอา
เจ็ดมา
ประตูออกมาเองเข้าไปเอง โคตรเท่
เดี๋ยวมันปิดเข้าคืนไหมน่ะ
อย่าบ่อยาก
เอากินไปลูก คาบีบัตเหรอ ขนแข็งมากเลยนะลูก หน้าโคตรนิ่งอ่ะดูดิหน้าโคตรเชิด
แบบชิว
ชิวชิว ชิวชิวอ่ะ
ชีวิตนี้โสภาจังเลยอยู่ก็มีมนุษย์มาป้อนหญ้า
เกาที่ท้องน้องจะนอนลง เต้ยมาเกาที่ท้องดิ จะนอนลงเร็วๆเต้ยเร็วๆเต้ย เกาที่ท้องน้องจะนอนลง
สวบครับ
เอ้ย เกาแล้วครับไม่เห็นนอนเลย
คุณโดนหลอกแล้วครับ <laughs> โอ้ย
คุณโดนหลอกแล้วครับ
อู้มันเหมือน
โอ้ยมันเป็นขี้กากหรือเปล่าเนี่ยอ้าว โอ้ยมันหน้าเหมือนพี่มากเลย เอาลูก กินกินกิน โอ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้หิวแล้วหิวแล้วนี่
จุดชมวิว360องศา
เฮ้ย ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย เอ๊ะ เออ พี่คือหัวหน้าเผ่ามันเอง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม
อุ้ยกลัวกลัวกลัว
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่
อุ้ยอย่าไปอย่าไป อุ้ย มันไม่ค่อยรักพี่เท่าไหร่วะ
จะกินอย่างเดียวเลย
เอามามามานี่ตัวหลอกล่อแล้วมานี่ลูกมานี่มานี่เร็ว คาปิบาร่าจ๋า
ไม่พี่ สายกินด้วยนี่
กินแสบกินนัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช็อตนี้ช็อตนี้ช็อตนี้
เอาไปจ่ายเพิ่มนะครับ ไม่อยากจะเจ้า
อ๋อเหรอครับ นี่นั่น ไม่ได้ให้เรานั่งนี่หว่า
ไม่ใช่ให้เรานั่งพี่
อยากเอาข้ามมือ วัยรุ่น ชื่อบักค่าโหลวะนี่
ภาพที่คิดกับภาพที่ฝัน ให้เกาที่คุงให้เกาที่พุง
อืม
อุ้มให้ดูหน่อยอุ้มให้ดูหน่อยให้1,000เขาบอก
ไม่เป็นไรครับพี่เอาเงินไป ซื้อ ขนมให้น้องๆ
เฮ้ยเฮ้ยดูมันก้าวร้าว
โอ้ ยึดอาณาเขตกันละ
โอ้
โอ้โอ้โอ้เครื่องบดโอ้โอ้เครื่องบด
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ยตะยานคัก ตัวไงคักเว้ย
มีจากนิ้วนี่หนึ่งสองสามสี่
เออตัวใหญ่ แม่ดูในรูปเลยอะไรนึกว่ามันจะตัวเล็กกว่านี้นิดนึง
ไหนไปตีแพ้ให้ดูหน่อยไป
นี่มันก็เป็นตัวนี้
มันตาหักนี่
ว่าแต่ถ้าอุ้มจริงๆเนี่ยจะไหวไหมเนี่ยน่าจะประมาณ50-60 โลได้
เออ
อ่ะ
โอ้
ไม่สนใจ
อืมมื้อแลงก็บ่ทันได้มีแนวกินเลย
นี่เด้ผัดเผ็ดหนู
มันจัดในตระกูลหนูเหรอ
หนูยักษ์
หนูยักษ์
อืม
เอากินให้มันเบิดเอามันจะมีตัวอื่นกินอยู่บ่
วายอยู่
กินอย่างเดียวเลยนะ
กินไม่พักกินไม่วาย
อยากใช้ชีวิตคือเต่าแรงเหรอสโลลี่แรง
เอ้ามาแล้ว
อืม
เอาตัวอย่างน่ะ
น้องเข้ามาแล้ว
มาเอานี่แล้วมานี่แล้ว ชื่ออะไรน่ะ มันคือตัวอะไร
กระต่ายก็บ่แม่น
เออมันคือเป็นอย่างสั่นขามขึ้นหน่อยเถอะ
หลอก
มานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่เร็ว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  มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว เอาขามันตกหลุมเนาะ
ขาหน่อยอะไรกันนะ
เออ โอ้ยหยำคือจังบ่มีแห้งนี่เว้ยเอา อย่าไปแย่งเขา
นี่
อุ้ยอย่าพอตีนเขาว่ะ
บ่ทันครับ
รู้ยังซะไม่หยาบใช่
เอาหยาดกันแล้วหยาดกันแล้ว เอา
โอ้ตีมือนี่ดี ตีมือนี่ดีนะ กินแบบนั้นนิ่งๆอะครับ
หน้านิ่งแฮง
เออ มีอะไรอีก ไปดีกว่า ไม่อยากอยู่ใกล้มันละ
เราต้องเดินดูเขา